สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคน มาพบกับขุมพลังเกมมิ่งล่าสุด MSI GTX 980 Ti Gaming 6G ในฐานะของหนึ่งในผู้นำด้านแบรนด์ผู้ผลิตการ์ดจอที่เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกอย่าง MSI รู้สึกตื่นเต้นที่จะแนะนำกราฟิกการ์ดรุ่นใหญ่สุดและใหม่ล่าสุดในซีรีส์เกมมิ่ง โดยตัว GPU นั้นเป็นขุมพลังจาก NVIDIA Maxwell GM 200 ซึ่งปรับแต่งความเร็วคอให้สูงกว่าการ์ดมาตรฐานเล็กน้อย ผนวกรวมกับเมมโมรีแบบ GDDR5 ขนาด 6 GB ที่จะช่วยเพื่อนๆสามารถเล่นเกมได้อย่างราบรื่น ความละเอียด 4K ด้วยคุณลักษณะพิเศษที่ได้รับรางวัลอย่าง Twin Float V ซึ่งเป็นชุดระบายความร้อนที่เป็นเอกลักษณ์จะช่วยให้ MSI GTX 980 Ti Gaming 6G ตัวนี้ทั้งเย็นและก็เงียบในเวลาเดียวกัน ตัวการ์ดนั้นได้ติดตั้งแผ่น backplate ที่ทำจากโลหะเพื่อช่วยให้การ์ดมีความแข็งแรงและช่วยส่งเสริมให้น่าเป็นเจ้าของเป็นที่สุด นอกเหนือจากการ์ดในซีรีส์เกมมิ่งที่น่าสนใจแล้วเนี่ย MSI อยากจะขอแนะนำการ์ดมาตรฐาน 2 รุ่นที่ได้ปรับแต่งชุดระบายความร้อนใหม่ โดย MSI GTX 980 Ti 6G D5 จะวางตลาดในทันทีไม่ช้านี้ และตามมาติดๆด้วย MSI GTX 980 Ti 6G D5 V1 ซึ่งติดตั้งชุดประคองลมสีเงินแบบพรีเมียมรวมถึงอุปกรณ์ภายใน Military Class 4 ที่จะช่วยเพิ่มความเสถียรภาพและความทนทานให้กับการใช้งานมากยิ่งขึ้นอีกด้วย กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe หรือจะกดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ